สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการหมอลำดีทีวีอีสานค่ะ ทาง NBT 11 ทีวีอีสานมื้อนี้กลับมาพ้อกับนกนิชาคนเก่าค่ะ และกับคุณโจอี้เอา
เดี๋ยว เป็นหยังคือต้อง present ตัดเจ้าของแต่เป็นหยังคือบ่ present ว่ามามื้อนี้มามีพิธีกรสองคนก็วางสิตัวเนาะ
เอาแล้วเจ้าขึ้นไปอยู่หยังนั่นค่ะ
เอากลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยเนาะ
กลับมาอย่างยิ่งใหญ่
เพราะว่ารายการหมอลำดีทีวีอีสานของเราช่วงสถานการณ์โควิดเราไม่ได้ถ่ายทำเขาก็ต้องมาถ่ายนอกสถานที่ดิเขาต้อง
แมนค่ะ ต้อง
social distancing กันเด้ เจ้า
เจ้าสิลงมาบ่นี่
ลงไปตอนนั้นเฮ้ยโอ้ย
ค่ะช่วงที่เขาบ่ได้พ้อกันกันเนื่องจากสถานการณ์โควิดค่ะและก็หลายพื้นที่มีการระบาด จังใดก็ตามค่ะภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด -19 เขาก็ต้องใส่หน้ากากนะคะโอ้ยจะว่าเป็นหยังดอก
เอาต้องมาอย่างยากลำบากดิเพิ่นจักสิรู้ตนเฮา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาพูดมาแท้งเอียงอยู่นี่คือเป็นฮู้โซโวเซเวดีแท้
บ่ แม่นช่วงนี้หน้าฝน
เป็นหยังอ่ะ
ค่ะนะ
มันเกี่ยวหยังกันกับฮู้
ฝนตกฝนตก พื้นดินชุ่มฉ่ำ
บ้านเจ้าฝนขึ้นเดี๋ยวยังไง
ฝนตก
ฝนก็ตกเบิดบ้านแล้วเนาะ
เอา
ขอต้อนรับพี่น้องคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหมอลำดีทีวีอีสาน
หมอลำดีทีวีอีสาน มองเก่าเวลาเดิมค่ะคุณโจอี
ทาง หม่องเก้าจังใด้ เขาอยู่หม่องใหม่
ช่อง 11ไหม
ออกทางช่อง11แต่ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้อยู่หม่องเก่าพี่น้องครับเขาอยู่หม่องใหม่
อ๋อค่ะเขาอยู่ใสคะ
ตอนนี้เขาอยู่สวนสาธารณะบึงทุ่งสางอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ออกนอกสถานที่เพราะว่ามีแนวดีๆออกนอกสถานที่ตอนไหนเราก็มีสิ่งดีๆมามอบให้ท่าน
แน่นอนที่สุดค่ะ
ต้องเป็น special พิเศษ
พิเศษแล้วเนาะเจ้าไปใส่มานี่คือเป็นอุดมสมบูรณ์ลำสันลำซ้ำ
ลำสันไปนะ มันบอกไปตักขี้เดียดเถอะ
<laughs> เจ้าไปเฮ็ดอีหยังมา มาดอาเซียค่ะ
สถานการณ์โควิด เขาบอกว่าให้อยู่บ้าน
ค่ะ
หยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่เขาบ่ได้บอกเลยว่า
ว่า
กินข้าวกินน้ำเขาบ่ให้เผาเด้ให้กินปกติเขาก็กินหลายก็เก่าต้นบ่เดียวก็ร่างกาย
อ๋อ
ก็เลยกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นี่แหละ
เป็นมาดอาเซียเนาะ
เสียขาดนี่แล้วนี่
ธุรกิจรุ่งเรือง
คือออกมาข้างนอกกับผ้าพีผ้าน้องว่าพ่อหมอรองหมอลำ
ค่ะ
แต่ละสัปดาห์แต่ละมือแต่ละเทียแต่ละมือแต่ละเว้นนี่เขาก็จะหมอลำชื่อดังในขอนแก่นและก็หมอลำทั่วภาคอีสานมาลำมาลองสู่ฟัง
แมน
โดยเฉพาะตอนนี้นี่คุณนกนิชามีโครงการที่เรียกว่าเป็นโครงการเซอร์ไพรส์หรือว่าเป็นโครงการพิเศษ
ค่ะ เอามาฝากพี่ฝากน้องเป็นเรื่องของการวางแผนการออมเงินเจ้ามีเงินเก็บบ่ตอนนี้จะอายุเท่าใด
แมน โอ้ยมาหลอดถามอายุคอยออกอากาศวันนี้แมว
เอา
ว่าจะรู้ตนเถอะ
เอาเท่าใด25 30 45
25 66 26หย่อนหย่อนแต่ว่า เออกะสิอายุบ่ทันถึง30ดอก
มื้อนี้เฮามี จ้า เพียงคุณมีอายุระหว่าง 15-60 ปีเฮามีสิ่งดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง
เป็นหยังอ่ะ
เรื่องของการออมเงินกับกองทุนการออมแห่งชาติ
อ๋อที่เพิ่นเอิ้นว่ากอ
ก อช
ช
ค่ะ
กอชก็คือกองทุนการออมแห่งชาติ
แมนค่ะ
เป็นจังใดสิทธิพิเศษ
เอาข่อยเข้าไปอ่านแหมเปิดเว็บไซต์เพิ่นเข้าไปเจ้าเกิดวันใดก่อน
ข่อยเกิดวัน ศุกร์ไหม
วันศุกร์เขาบอกว่าเป็นคนที่รักอิสระ
โอ้ติ
รักอิสระเด้
เฉพาะข่อยมักยางเก็บขวดยางแถวนี้เนาะอิสระครับ
บ่แมนหมายถึงรักอิสระบ่ผูกมัดกับผู้ใดวิธีการเก็บเงินของคนเกิดวันศุกร์ คุณจะต้องเก็บแบบหยอดกระปุกเด้คุณโจอี้ ต้องหยอดกระปุก
กระปุกเกียร์
หรือบ่แม่น <laughs> กระปุกออมสินห้รือว่าสิหักผ่านบัญชีธนาคารก็ได้
โอ
สมัยนี้เฮาถือเรื่องเคล็ดเรื่องดวงเด้เรื่องสิเก็บเงินให้ได้
บุ้ยเอ็นสมัยพูดเด้
เนาะ
คือว่าไงคือจะเบิ่งดวงพร้อมติได้นี่บ่อยู่นี่
เอามาจากเว็บไซต์กองทุนการออมแห่งชาติ
โอ้นอกจากสิเป็นกอซ่องเป็นกองทุนที่มีการดูดวงพร้อมตัวนี่
บ่แม่น พี่น้องสนใจก็เข้าไปเบิ่งได้นะคะเขาจะได้ออมถึงมือเด้
อ๋อหมายถึงว่าแต่ละวันนี่ออมยังไงเครื่องเจ้านี่เกิดวันหยัง
ใช่ค่ะ วันพุธค่ะ
วันพุธ
วันพุธ
วันพุธนี่ ผลรวมได้4
ไม่อย่าง
ผลรวมได้4หมายเลข4ชี้ว่าชะตาขาด
บ
พอถึงคาดชีวาวายตายเป็นผีจะสูญสิ้นทุกๆสิ่งที่ท่านมีผลรวมสีนี้ชี้ชะตาตายแน่นอนว่าสันว่า
บ่แมน
ไปยัง
คนเกิดวันพุธนี่ต้องออมเงินแบบออมแบบกองทุนรวม
โอ
ต้องไปลงทุนระยะยาวคุณผู้ชมที่ฟังแล้วอยากสิรู้เนาะว่าเจ้าของเกิดมือใดสิมีวิธีการออมแบบใดจังสิเก็บเงินใดเปิดเว็บไซต์ของกองทุนการออมแห่งชาตินะคะหรือ
้ ไม่ยังล่ะกองทุนระยะยาว
แอปเพิ่นก็มีได้คุณโจอี้
แอปกอช
แมนค่ะโหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ค่ะ
สามารถโหลดได้เช่นเดียวกันนะครับบัตรที่นี่หอมนี่ก็คือว่าสิทธิพิเศษนี่มากมายพี่น้องผู้ชมครับนะฮะโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ15ปีขึ้นไป
แมนค่ะ
จ่ายเท่าไหร่รัฐสมทบให้ นี่คือเป็นหน้าที่ดี
มันนี่ขั้นต่ำเท่าใดเขาต้องมีเงินเท่าใดเขาจังสิออม
ขั้นต่ำก็คือว่าไม่เกิน50 บาท
50 บาทกับฝากได้ปกติ50 บาทเนี่ยเขากาแฟแก้วเดียวก็เบิดเด้
กาแฟแก้วเดียวกับ55แล้วเนาะ50 บาทวันหนึ่งนี่ไม่เกิน50 บาทเอ้ยขั้นต่ำคือ50 บาทแต่ไม่เกินวันละเท่าไหร่ฮะ
เดือนหนึ่งเนี่ยฝากได้1 ครั้งเจ้าสิฝากเท่าใดก็ได้แต่ว่าขั้นต่ำบ่ต่ำกว่า50 บาท
โอ้จังสั้น
ปีหนึ่งไม่เกิน 13,200 บาทค่ะ
โอ้ข้อมูลเจ้าคือเป๊ะแท้
อ้าวเนาะ
โอ้ยคันแม่นเรียนหนังสือเจ้านางหน้าหมู่เด้นี่จังซี่เนาะ
ได้ที่หนึ่ง
ก็แสดงว่าจังอายุจังข่อยนี่สมมติว่าตอนนี้ข่อยเอา29เนี่ย ข่อยสิ30ข่อยสิ60อีกบ่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
พอตั้ง60ปีนี่เงินออมข่อยสิไปไสบัดนี้
เงินออมเจ้าก็สิได้กลับคืนมาในรูปแบบของบำนาญแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเด้อค่ะคุณ
เอาเขาไปมาข้าราชการดิ
ต้องบอกก่อนข้าราชการออมแบบนี้บ่ได้เด้อค่ะ
เอาติ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นสิทธิประโยชน์
โอ
สำหรับลูกจ้างและกับคนที่บ่แม่นข้าราชการนะคะ
้ อ๋อ
อาชีพอิสระทั่วไปนักเรียนนักศึกษาก็ออมได้ค่ะ
โอ้ข่อยเป็นนักเรียนอยู่ข่อยได้อยู่กัน
ได้
คันอยากออมนี่บ่ได้ยากไปสมัครอยู่ไซก็ได้ส่งเงินออมที่ไหนก็ได้นะฮะโดยเฉพาะร้านสะดวกซื้อก็ส่งได้
ค่ะ แมนค่ะ
ตู้บุญเติมก็ส่งได้
มีหลายช่องทาง
มีหลายหม่องไปสมัครได้อยู่ไสก็ได้พี่น้องครับแต่ที่สำคัญให้ไปที่ที่ว่าการอำเภอใกล้บ้าน
ค่ะ
นะครับสามารถสมัครกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช.ได้คันสิเว้าเรื่องว่าการออมเว้าจังสี่มันบ่เห็นภาพมันบ่ม่วนมันบ่หยังสมกับว่าซื้อรายการหมอลำดีทีวีอีสานกะสิเว้าให้ฟังสิมันบ่คือหมอลำเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้เฮามีหมอลำมาลำสู่ฟัง
อ่า โอ้
ลำแบบกอช.
ค่ะ ไปฟังเลยบ่
สิไปไสก็ยืนอยู่นี่ละ
<laughs> เอาไปฟังหมอลำม่วนๆค่ะ
บัดนี้ฝากเสียงล้ำนำความเว้าเอาหลักการมาบอกทานเป็นโครงการซอยพี่น้องตะผองเข้าสู่อาการ เรื่องกองทุนการออมแห่งชาตินี่เด้อทาน ทางรัฐซอยเป็นทางการออมสบายได้บำนาญรัฐบาลส่งเสริมพร้อม กอช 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 เข้าใจกันเนาะว่ากอชเป็นอย่างไร กองทุนการออมแห่งชาติโปรดเข้าใจสโลแกนบอกให้ออมสบายได้บำนาญ ส่งเสียงสำเนียงหมอลำเป็นสื่อสารประจำของวิถีชาวบ้านผ่านสื่อเสียงลำเขาเป็นทางการฝากเสียงสื่อสารด้านสะสมเงินออมกองทุนออมแห่งชาตินี้ดีแต่ต้องทำถูกวิธีในการออมให้พร้อมรู้ความหมายคำว่าการออมกอช.มีความพร้อมออมสบายได้บำนาญกลุ่มอาชีพอิสระโปรดเข้าใจหน่วยงานรัฐจัดให้ช่วยสะสมเงินบำนาญคุณออมรัฐช่วยออมคุณได้บำนาญรัฐจะตั้งกองทุนกลางพร้อมโอกาสคนไทยทุกคน ซอยสะสมทางด้าน เงินบำนาญของกลุ่มตามพรบเพิ่นคุม ฟ้องให้แน่นอนเฮาสิบ่ทุกคนทุกคนพอทั้งรัฐเป็นคนจัดเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐซอยเงินบำนาญให้เฮาได้ คุณสมบัติผู้สมัครสมาชิกได้มีสัญชาติไทยอายุ15 ปีทุกคน ถึง60 ปีครบพอดีแม่ทราบสนไม่เป็นผู้ประกันตนตามกฎหมายประกันสังคม ผู้ประกันตนมาตรา40ก็ได้นอสมาชิกกบขข้าราชการสมัครไม่ได้ สมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ไม่ผู้มีสิทธิ์สมัครได้คือกลุ่มต่อไปฟังให้ดี ไม่มีอาชีพไม่มีนายจ้างสมัครได้ ยกตัวอย่างให้สมัครได้ในกอช อาชีพค้าขายและเกษตรกรเราหนอขับมอเตอร์ไซค์หรือขับแท็กซี่รับจ้างทั่วไป ใครมีอาชีพรับจ้าง อิสระนั่นก็แม่นเจ้าของลานฟรีแลนซ์ ก็ให้สมัครได้ดังกันนักเรียนนักศึกษานั้นอยู่ในกลุ่มเป้าหมายกอช.ออมสบาย และได้บำนาญทุกคนเด้อ กอช.กอช.กอช.เข้าใจกันเนาะว่ากอช.เป็นอย่างไร กองทุนการออมแห่งชาติโปรดเข้าใจสโลแกนบอกให้ออมสบายได้บำนาญ ได้โปรดเข้าใจการออมไว้แล้วให้ความสุขช่วยให้บรรเทาทุกข์ด้วยการออมกับกอช. สิทธิประโยชน์ที่ได้รับกันเนอสโลแกนกอช.ออมสบายได้บำนาญกอช.กองทุนการออมแห่งชาติดูแลไม่เคินขาดสิทธิประโยชน์ที่พึงมี เงินสมทบจากรัฐบาลช่วยอีหลีกองทุนของรัฐมีในแต่ละปีที่ออมเดือนมกราถึงธันวาคมบอกให้อายุ15ขึ้นไปถึง30ปีได้โปรดฟัง รัฐสมทบทุนครึ่งหนึ่งออมแต่ละครั้ง600 บาทโดยรวมกันให้ต่อคนต่อปี อายุ30 ปีขึ้นถึง50 ปีรัฐออกใส่ 80% ซอยไว้เงินออมให้สมทบทุนบ่ได้บุญปีละเทื่อเงินสมทบ960 บาทครบสมทบทุนโดยรวมไว้ต่อไปผู้อายุใด50 ปีทวนที่หัว60 ปีรัฐออกให้เท่าเฮาออมไว้ทอกันโดยรวมแต่ละครั้งนั้นสมทบกันออกทั้งปี 1,200 บาทพอดีรัฐสมทบทุนให้เฮาใดรัฐค้ำประกันดอกผลให้ตอบแทนจบครบทุกเทื่อบ่ต่ำกว่าดอกเบี้ยเงินฝากไว้ครบปี ส่งผ่านที่หน่วยงานที่บริการมีอยู่7 ธนาคาร ให้ท่านประสาน ศึกษาไว้ โอกาสได้รับบำนาญที่รัฐให้ตลอดชีวิตได้แต่ต้องออมไปด้วยกัน เงื่อนไขการออม50 บาทขั้นต่ำต่อครั้งตลอดทั้งปีออมรวมกันจากมกราถึงธันวาคม ต้องไม่เกิน 13,200 บาทออมอย่าได้ขาด1 เดือนต่อครั้งการส่งออมจำนวนเงินก็ส่งเท่าที่พร้อมสะดวกต่อการออมดอกผลพร้อมทวีคูณตามอายุผู้มีสิทธิ์ออมได้15 ปีขึ้นไปครบ60 ปีบริบูรณ์ยุติการออมแต่เงินบำนาญไม่ให้สูญโดยกอช.แจ้งคืนทุนพร้อมดอกผลการออมกอช.มีความพร้อม ขึ้นเงินแบบแบ่งใจเป็นรายเดือนเท่านั้นปันผลให้อย่างดี ขึ้นอยู่ที่ตามส่วนเฮาออมพร้อมดอกผลกำไรเฮาส่งไปรัฐออมช่วย1เฮาออม2รัฐช่วย3ดอกผลทางรัฐซอยจำนวนเงินหลายและหน่อยตามแท้แต่ผู้ออมกอช.เตรียมพร้อมคำนวณเบื้องตามลำดับเช่นคำนวณได้ผลลัพธ์หน่อยก็เดือนละ600เพิ่นสิค่อยขึ้นทุนให้เดือนละ600 บาทบ่ได้ขาดเงินรัฐให้ดำรงชีพได้อย่างดีสโลแกนบงสี เป็นที่เล่าลือขานออมสบายได้บำนาญ เป็นที่ก้าวขานมานานแล้ว
กองทุนการออมนี้นาจะตั้งขึ้นมาตามพรบ กองทุนการออมนี้นาจะตั้งขึ้นมาตามพรบ เราเรียกว่ากอช.เป็นกองทุนการออมโดยภาคสมัครใจ กองทุนการออมแห่งชาติเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงวัยและเพื่อประโยชน์ของคนไทยทุกระดับเข้าถึงการมีบำนาญ เพื่อยกระดับมาตรฐานคุณภาพชีวิตวัยเกษียณราชการเพื่อยกระดับมาตรฐานคุณภาพชีวิตวัยเกษียณราชการรัฐช่วยออมแต่คุณได้บำนาญวิธีออมก็ประสานสมัครแบบง่ายๆเป็นการออมสบายและได้บำนาญ อายุ15 ปีถึง60เด้อทาน15 ปีถึง60เด้อทานทางรัฐบาลให้สิทธิ์เต็มที่ประชาชนที่มีสัญชาติไทยบอกไว้รัฐส่งเสริมให้ได้อยู่ดีซอยผู้ที่มีต้นทุนหน่อยสิพ้อยได้บำนาญมหาศาลยิ่งใหญ่ตลอดชีวิตมีสิทธิ์รับได้ รับได้เด้อรับได้รับได้มีบำนาญให้ทุกๆเดือนคอยผักเพียรสะสมเด้อทานคอยผักเพียรสะสมเด้อทานเพื่อครอบครัวเฮือนซ่านเฮาสิได้อบอุ่นสั่งหลักประกันชีวิตบ่ได้บุญมีทุนสะสมไว้อยู่ประจำเพื่อลดความเหลื่อมล้ำของสังคมเมืองบ้านกอช.คอยประสานให้เฮาได้ ระเบียบการออมนี้นาถ้าสมาชิกลาก่อนกำหนดที่มีระเบียบการออมนี้นาถ้าสมาชิกลาก่อนกำหนดที่มีก่อนอายุครบ60 ปีเป็นระยะการออมที่กำหนดให้ไม่พอจ่ายเฉพาะเงินออมและดอกผลทั้งดอกและต้นส่วนหนึ่งเพียงพอจ่ายโดยทางกอช.และรวบรวมจ่ายคืนให้ในครั้ง เดียว ถ้าหากสมาชิกจากไปหรือการเสียชีวิตของผู้ออมนี้หนอถ้าหากสมาชิกจากไปหรือการเสียชีวิตของผู้ออมนี้หนอ ในส่วนของกอช.จะจ่ายเงินทั้งหมดคือส่วนหนึ่งที่ให้ของสมาชิกก็ได้ส่วนที่สองเงินออมส่วนที่สามก็พร้อมรัฐบาลจ่ายมา จ่ายคืนทั้งดอกและผล รวมดอกและต้นครบทุกส่วนที่ออมเงินรัฐบาลที่สมทบมาจ่ายครบตามอัตราส่วนหนึ่งและสองเพียงพร้อม ทั้งต้นทุนที่สมาชิกออมรวมจ่ายคืนพร้อมให้กับทายาทรับทุน ทุนออมกอชเฮานี้ทุนออมกอชเฮานี้ทางรัฐยินดีเปิดกว้างให้ทุกทานเพื่อให้ว่างหลักฐานไว้แต่เนิ่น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 โอ้เนิ่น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 เงินออมสิได้ดังที่หมายมีสิทธิรับบำนาญใด มีสิทธิรับบำนาญใดทั้งต้นทุนกำไรมหาศาลยิ่งใหญ่ตลอดชีวิตมีสิทธิ์รับใดมีบำนาญให้ทุกทุกเดือนเปิดตัวสโลแกนกอชเพื่อทาน ออมสบายได้บำนาญสู่คนเด้อ
อย่าหัว
เป็นอย่าง
ความมวลความซืนกับมันรูปแบบกลางแจ้งจังซี่ล่ะ
ค่ะ
หมอลำไปแล้วเฮาก็ตามฮอยหมอลำมาอยู่หม่องหมอลำอยู่
เออ
พื้นที่นี่เฮาทำการเซาได้มื้อนี้เซาสถานที่นอกสถานที่ พื้นที่1 คูณ 1
กว้างขวางเนาะสถานการณ์โควิดบ่อยากให้พี่น้องเครียดคุณโจอี้
<laughs> กว้าง ผู้ใดพี่น้องเจ้า
จริงๆอยากให้เพิ่น
ไผพี่น้องเจ้า
เอาเบิดนี่ล่ะนี่นั่งอยู่ทั้งเบิดอยู่หน้าจอนี่พี่น้องคอยเบิด
น่าคือไทยพ่อไทยแม่อยู่ติ
<laughs>
ก็ว่าทุกท่านให้วางสิคอยบอกหลายเทื่อแล้ว
เอาเฮาเป็นพี่น้องกันเบิดทุกๆท่านนะคะ
ต้องวางสิผู้ใดก็สร้างเว้าหยังขึ้นก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา
ว่าจังใด เออ เออ
ผู้ใดพี่น้องขอยอยู่บ้านแฮด
<laughs>
อันผู้มันเว้ามาอยู่บ้านเป็ดพุ่น
เอาดีแล้วมีพี่มีน้องอยากให้เพิ่นปลูกมันช่วงสถานการณ์โควิดเครียด
คือวางสั่น
อย่างน้อยก็พอได้หัว หัวแม่
พี่น้องครับผม
เอากับแม่ตัวอย่างหน่อยก็พอได้หัวเด้
โอ
ช่วงเค้รียดเนาะโควิดคนก็เครียดหลายเด้ตกงานก็มีเอา
เนาะ ตกงานมันบ่คือจังเจ้านี่อาชีพบ่ตกต่ำดอก
เป็นอย่างตกสูง
เจ้าอยู่ชั้น 3พุ่นเนาะ เจ้าก็เลยสิตกจากที่สูงเพราะฉะนั้นละพื้นที่เฮาก็เลยมานอกสถานที่
<laughs> ค่ะ
เพื่ออากาศสิได้ถ่ายเท
แมนค่ะ
แต่ว่าเฮาออกจากหม่องอื่นบ่ได้ มันจืนเฮาก็เลยได้แต่อยู่นี่จังซี่นะเนาะ
แมนสถานที่ถ่ายทำมื้อนี้เฮางามคักเด้
งามคักงามแหน่ก็คืออยู่ที่บึงทุ่งสร้างนะครับขอขอบคุณสถานที่จากเทศบาล
ใช่ค่ะ นครขอนแก่นค่ะ
นครขอนแก่นนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการหมอลำดีทีวีอีสานมือนี้ก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากพี่น้องไว้
แมนค่ะ
กอช
ค่ะ
กองทุนการออม
แห่งชาติ
ถูกต้องนิชานันเอาไป10คะแนน
ขอบคุณค่ะคุณครู
นิชานันเมื่อสักครู่นี้นี่คุณครูถามนิชานันว่า
ว่า
ถ้าสมมติว่าคุณครูอายุ10กว่าปีเนี่ยคุณครูจะฝากยังไง
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะคุณครู
โอ้ย
คุณครูอายุ10กว่าปีแม่นบ่คะคุณครูสนใจคุณครูโหลดแอปมาอยู่ในแอปพลิเคชันของกอช.สิมีทุกคำถามทุกข้อสงสัย
โอ้ นี่ก็ไปโหลดเล่นบ่
แม้นโหลดเลยค่ะระบบ Android หรือว่า iOS ก็สามารถโหลดได้สงสัยอีหยังก็สามารถโทรศัพท์สอบถามได้
แซ่เน็ตให้คอยแน่ <laughs> ก็คือเขาพิมพ์ไปเลยแมันบ่
แม่นค่ะกอช
กอชโอ้นี่ตีแอปนี่
ขึ้นมาแล้วแม่นบ่ค่ะนี่ล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แอปนี่กอช กองทุนการออมแห่งชาติ
แม่นค่ะ
นะครับคือสามารถเข้าไปเบิ่งได้การสมัครการส่งเงินสะสมสมาชิกกอชเฮ็ดจังใดพี่น้องท่านผู้ชมนะครับอย่าสิลืมเข้าไปหาหรือว่าไปเบิ่งในเว็บก็ได้
ค่ะ
นะครับอนาคตจะสบายนะครับเพราะว่าสิทธิพิเศษดีๆอย่างนี้ครับข้าราชการบ่มีสิทธิ์เฮ็ด
แม่น
นะครับผู้ที่ประกันตนมาตราอิหยังก่อประกัน
เป็นผู้ประกันตนนะบ่ได้แต่ต้องเป็นอาชีพอิสระนะคะเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ออมได้ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ออมได้คือกัน
แมน นักเรียน นักศึกษาฟรีแลนซ์ครับแท็กซี่
แม่นได้เบิดค่ะ
พนักงานโรงงานต่างๆแต่ที่บ่มีเป็นผู้ประกันตน
ค่ะถูกต้องค่ะ
นะครับอยู่บ้านอยู่ซองเป็นผู้ที่บ่ได้เฮ็ดงานก็สามารถออมได้กับกองทุนของกอช.
แม่น ก็คือจังเฮาออมไปส่วนหนึ่งรัฐเพิ่นสมทบทุนให้แล้วก็พอเฮาเกษียณเฮาก็สิได้เงินคืนมาในรูปแบบของบำนาญค่ะ
นี่แหละคือว่าคนละเคิงของแท้แต่ว่าตลอดชีวิตเนาะ
<laughs> ค่ะ
สิทธิพิเศษดีๆอย่างจังสี่พี่น้องครับอยากใจพี่น้องนะครับลองสมัครกันราคายูเซเว่นนี่ก็ไปจ่ายเงินได้
ค่ะ
นะครับยูตู้บุญเติมจังสี่นะครับก็สามารถไปจ่ายเงินได้เนี่ยบ่ได้ยากเพราะแปรเรื่องการจ่ายเงินนี่พี่น้องครับแล้วก็เรื่องการออมไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปถ้าพี่น้องนะครับสมัครสมาชิกกับกอช
แม่นค่ะ
เมื่อกี้นี่หมอลำเพิ่นก็ได้บอกแล้ว
แม่นค่ะ ใช่
เจ้าท่องไหนบ่ก่อนลำ
เอาก่อนลำเพิ่นแต่งมาอย่างดีเด้รายละเอียดเกี่ยวกับกอชทั้งเบิด
กอชกอชกอช
ปาด
บอกไว้นี่เนาะกอชนั้นคืออะไรกอชนั่นคือกองทุนการออมแห่งชาตินะคือบ่คองกันแต่บ่นี่กอชนั่นคือกองทุนการออมแห่งชาติ
<laughs> เออ
ทุกท่านอย่าประมาทเฝ้าออมไว้เด้อทุกคน
เฒ่ามาสิได้บ่ลำบาก
บอกไว้นี้ฉะนั้นมากทองเป็นตาสะออนมาผู้ให้หลายตายกว่าเก่าเจ้าอย่ายกมือเขาสิว่าเจ้าตายน้ำ
ค่ะ <laughs> เป็นอย่าง
คือบ่คองกันแต่ที่ แต่งหน้านอกสถานที่จะสิไปหาแต่งขาวปะนั่น
เอาแต่งไว้แต่ตี 5ได้ยันบ่ท่าน
ยกมือขึ้นดูบ่นี่
เป็นอย่างมันนี่
ยกขึ้นทั้งสองแขนไหม
เป็นอย่างคะ
เนี่ยคือผู้ตายน้ำ <laughs>
<laughs> สีมันต่างกันบ่
เอาหมดเวลาแล้วตอนนี้แม่พี่น้องครับผมคือจะได้หนีปลาแล้วเนาะนะครับกับรายการหมอลำดีทีวีอีสานทางช่อง
ค่ะ
11 NBT TV อีสานแล้วก็ทาง
NBT ทีวีอีสานค่ะ
Facebook Fanpage NBT 11 TV อีสานครับพี่น้องอย่าสิลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดรายการของเฮาพร้อมเนาะนะครับ
ค่ะ แมนค่ะเฮากับนำสิ่งดีๆมาฝากพี่ฝากน้องกับความม่วนความซื่นเป็นประจำเช่นเคยค่ะ
ครับ ครับผมอ้าวมื้อนี้หมดไม่ได้แล้วเว้นผันจองจำไปบ่อยากไกลจากใส่ข้อแม่เว้นบัดผ้าเว้นอยากเห็นตัวแม่เว้นเด้มันเป็นตัวจังไหนนอ มันเป็นลายจั่งหอย มันเป็นฮอยจั่งช้าง น้องโจอี้ ศรีเมืองขอน และเอื้อยนกนิชานันท์
ค่ะ
สินำม้างอยู่บ่เซา พ้อกันใหม่มื้อหน้า สำหรับมื้อนี้ โจอี้ ศรีเมืองขอนครับ
พร้อมกับทีมงานทุกคนนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กอช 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 บอกไว้นี่หนอว่า กอช นั้นคืออะไร กอช นั้น